ที่ป่ายังหมู
ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางแป้ง เมื่อสุขุสุคนสมองสบอนพบพ่อกับซ่องบ่าวพรบ้านนาคือเก่าพี่น้องเป็นสีซองใหม่มา ใต้เขียดกับสาวการ์ตูน พี่น้องไอ้มือ แต่หมอ
เจ้ามาก็ได้
ปกติเขาบ่ค่อยได้มาทำกันพี่น้องกลางคืนนะ
ไม่ใช่เลย
ใส่มาเบิ่งดูสบายดีเห็นหุ่งอยู่บ่มืดกันนี่แล้วนะสบายดีอยู่มืดเห็นอยู่
เขาไม่เขียน
เดี๋ยว อ่าจะเยื่องไฟมาใช่ไหมเวลานั่นนะ เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเจ้าการ์ตูนกัน
เขาเห็นเนาะเขาจะพ่อพ่อเนาะ
จะใช้เขียนมากินนี่พี่น้องเอ้ย
เสียแล้ว
จะใช้มั่วๆกินไปทางไหนนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืมเขาเห็น
พอเขียนแล้วพี่น้องไอ้เขวียดน้อยๆใช่พี่น้องเอ้ย มากับซากการ์ตูนซากการ์ตูนอยู่ทางพุ่นพี่น้อง เขาจะจับเขียดกันนะพี่น้องนะ ยันไปโอ้ยหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย เขียดหน้านี่พี่น้องนี่ ตัวนี้หน่อยนึง ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องกลางคืน ลมกับหนาวลมแห้งพี่น้องเอ้ยหนาว เย็นจ้อยๆอยู่ เจ้าการ์ตูนอยู่พี่น้องไฟเพิ่น แป๊บๆอยู่เพิ่น น้ำพอแล้วพี่น้องไอ้เจ้าการ์ตูนปุ๊บเนี่ยไฟใช่เลยนะ ไฟแล้วแสดงว่า เออเนี่ยหาแม่นะเห็นแล้ว นี่
ปั๊บโหลดพี่น้องเอ้ย นี่
ตัวนี้น้อยดอกพี่น้อย
ตัวน้อยก็ได้ใหญ่ตัวนี้
นี่บ่นี่นะ น้อยได้อเหรอจัน
จะเอาใหญ่ทางไหน
ใหญ่ซ้ำซองนี่อยู่
โอ้ เขาเจ้าก็ยื่นกัน
จากไข่เยื่อง หน่อยนะฮะเยื่อง ก็บ่ได้หลายจะหน่อยก็เมื่อแล้วป่านนี้
เขาก็ได้สามตัวนะ
บ่ธงเฮาเป็นธงหน้าหน้าเฮาเองเนาะ ธงอื่นเป็นหน้าร่วมนะคือแทบว่า
หน้ารั้ว
หน้าร่วมแล้วมันหลายป่านนี้
หน้าหลายเจ้า
หน้าหลายเจ้านี่หน้าเจ้าเดียว ก็เลยมันเขียดมันก็บ่หลายพี่น้อง บ่มีทางออกมาเนาะพอแล้วพี่น้องให้สร้างตูนครบอีก เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวมันน้อยรุ่นใหญ่กันพี่น้อง อย่าเยื่องจ้ะนะอย่าเยื่องเออเดี๋ยวจะแจ้งข่อยเอารถจ้ะนะ พูดแล้วนะ
ปั๊บ <laughs> เป็นมือสังหาร
เสีย
ตัวผู้ตัวนี้นะของหันตัวแม่
แม่น วันนี้เขามาสองคนแต่ว่าเย็นลังว่าป้าพี่น้องเว้นยังเว้นยานผีดอก
สองคน หนาว
หนาวพี่น้อง ยังขึ้นหนาวเดือนสี่ก็หนาวพี่น้องเอ้ย ปวดโพดอก
นั่งง
ย่างไปเลยในไผ่กันเห็นเยอะ โอ้จะเอามันอยู่บ่ได้
หน่อยนี่เหรอ
โอ้ยเอามันอยู่บ่ได้หน่อยแท้
อย่าบอกนะจับเลย
เอาตัวนี้จับเราซ้ำอย่างนี้ก็เอามัน
แล้วยังสักตุนเย็นน้ำปะเหรอต้นนะตัวนะ
หน่อยอะไรรอ
สักตุนเห็น
เพิ่นเห็นแต่ตาแมงมุมพี่น้องเอ้ย ยังเขียดบ่เป็น แต่อยากมานำ เฮาสิบอกเพิ่น ตามเป็นอันใดเฮาสิบอกเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ค่อยจำเนาะ เวลาบอกผัด อันนี้ก็เป็นเฮือนเฮาพี่น้อง จากเฮือนก็บ่ไกลดอกพี่น้อง พอเด้อพี่น้องเขียนหน้าหน่อยนี่ อยู่ใส่วะนี่นี่นี่ เอาไหมเอาไหม นี่พี่น้องใช้เบิ่งตัวนะ ไม่ใส่ละเออในละสาวการ์ตูนเยื่อง
เนาะ ตัวผู้
ตัวฟูป่ะ
โอ้ยมีแต่ตัวผู้แท้
ตัวฟูค่ะเอาเยอะ
เอาคือเก่า
นี่เอาคือเก่าพี่น้องมันนะ
ไม่ติ
ขอให้ขอให้เต้
ค่ายของคือขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
ให้ของสาวการ์ตูนนะพี่น้อง
หากว่าเห็นประตู
บ่ได้จากตัวดอกของเพิ่นนะพี่น้อง
เขาได้แต่ตัวเดียว
ได้แต่ที่แรกคือซื้อดอกพี่น้องก็คือ คนบ่เคยเยื่องคนบ่เคยเยื่องเกียรติจากเทื่อเนาะ ห้าสิครั้งแรกพี่น้อง จะเห็นเยอะ นี่ จะน้อยๆนี่
น่าเออบริสุทธิ์เนาะพี่น้อง
จนบ่เห็นพี่น้อง
ต้องคอยเตือนเจ้าไปแล้วไปได้เขาเห็นเนี่ยนะ
ที่ทางไหน น่าจะหนึ่งนะนะ
มึงมึงเป็นก้อน
มันสิบ่เห็นตัวนี้อีก มันไปเอาเขียดพี่น้อง บ่เห็นเขาเอาที่ เอาเขียดก็พี่น้องเอ้ย มันหลีโอ้ยน้อยเลยพี่น้องเอ้ย จนบ่อยากเห็นพี่น้องน้อยความน้อยพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย อยู่จัก เห็นอยู่ทางนี้แล้ว นะ ช่องตู้ นี่แหละตอนหาไป มาเมานี่ไปไปไป มันจะไปนี่นี่ นี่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 
เห็นตัวเดียวก็เกือบไปมั้งหันเนี่ย
มั่วใช่ไหม
พูดเชียว
ตอนหานี่แหละตัวนี้แหละนี่นี่นี่เฟืองนี่เรื่องจะไปกูว่าไม่กลัวแล้วในเฟืองนะ
ใช่ ก็เห็น
ครบรถในเฟืองเออนั่นแหละ แม่นอยู่บ่
สร้างคุบอย่างเดียว
แม่นอยู่
เรือบ่แม่นเขียดได้นะแม่น
นั่นข่อยเนี่ย
แล้วกระตูนน้องก็ได้ช่องโตพี่น้องพัฒนา เจอแล้วครับบ่
บ่ ก็คือไป ไปเอาเองเขาดอก ไปเอาเองซะ
เขาเจ้าก็ยื่นขึ้นข้างหน้าอันผู้หญิง
หายยัง
ให้สิจ้าเพิ่นก็ได้นะ
เอานี่ เขียนให้
เรียกเรากัน ก็จะลองดู
มันก็มานไปนะ
เลิกไปเลยครับ
มันก็ได้ตัวแม่กันวะ
เอาไปไปคิดว่ามันบ่แม่นเขาบ่มั่นใจสิมาเห็นโตมัน
โอ้ย จากนั้นได้นะสาวการ์ตูนจนว่า คิดว่าโบแม่นคุบคือเป็นเขียดเนาะ
น่าจะไป
เสียงมากับฮอนพี่น้อย เป็นแต่ย่านกันเลยพี่น้อย มันจะอยู่ให้คุบบ่เนาะเขียดกับพี่น้อย คือแห่แท้เขียดกะแหงอึดแท้แหงแห่เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เอาก่อนพี่น้องเอาก่อน เดี๋ยวมันสิไปนะพี่น้องเนาะ มาไหม เกียดไม่ไข่ตัวนี้แสดงว่า เกียดตัวแม่ เจยบ่
เฮ้ยคนน่ะเขาเห็นอยู่
เออ อืม
หยอกๆอยู่หั่น
ขุบขุบมัวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
คนเก่ง
ระวังขี้เข็บเด้อ
ห่วย บ่ไหวเลยตัวนี้
ยานว่าติ
ลองของก่อน
เจอให้เขาจี้ใช่นี่ เห็นอยู่นี่
เห็นแล้วนะ อืม
ตัวน้อยจนบ่เห็นพี่น้อง
ห่วยก็เอา
หินมันงูนี่งูดินเด้นี่
ได้ ตกใจดิอืม
แม่นบ่ งูดินพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นบ่งูดินเหลือมๆพี่น้องย่านอันตรายงูนี่ ครบตายเด้พี่น้องเอ้ย เอาก่อน เดี๋ยวเขียนก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เขียนนี่ เห็นบ่
ทุบแล้วละผมเห็น ไม่ใช่
นี่
ก็เลยไปเยี่ยงใส่หมูไผ่โคมเจ้าไปแล้ว
มันสิไปเลย
ทุบแล้ว ทุบแล้วเฮ้ย
อย่าว่าอันนั้นที่จัง
ไม่ใช่เขาเห็น
นี่
ใครก็เยี่ยงเห็น
เอาเขียดก่อนพี่น้องเอ้ย บ่น้อยตัวนี้ บ่น้อยใหญ่อีหลีตัวนี้เขียนหน้าใหญ่อีหลี เบิ่งขึ้นน้อยตัวนั้นนะบักใหญ่ๆนี่ นี่พี่น้องเดี๋ยวแล่นไปเปล่าจากเทือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เอาก่อนใหญ่อีหลีตัวนี้จนลาย เต็มกำมือพี่น้องเอ้ย
ยังก็ยากดอกเห็นไม่ไฟดอก
นี่มาแม่น ใหญ่อีหลีตัวนี้
ทุบแล้ว
พัดได้มาตัวนี้ใหญ่
ไหน
เนาะ
อืม
ใหญ่เติบอยู่
ไง หักขาแล้ว
หักเรียบร้อย ก็ ปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าไม่ไข่แสดงว่าตัวนี้หูอีหลี นี่พี่น้อง เอาก้อนพี่น้องไม่ไข่อีหลี เห็นหน้าไม่ไข่ไม่ไข่พี่น้อง เริ่มมาเลยเด้อพี่น้องเด้อบ้าน นี่ สิพ่อปีกเลย พ่อขึ้นหน้าใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สีเมื่อแล้วเฮงพ่อพี่น้องเฮงได้บ้าน สีเมื่อเฮงพ่อเห็นหน้าใหญ่พี่น้องนี่สังเกต ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย เติบหนึ่งอยู่ มันมันพี่น้องมันมัน หักขาก่อน มาเยี่ยงเกียร์ก็ซากการ์ตูนกะ ครั้งแรกกับมันได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เพิ่นพี่น้อง เยี่ยงไฟเพิ่น สิเมื่อก็ยังพออยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยังพอคือเก่าพี่น้องนี่ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เขียดตัวผู้มันบ่ใหญ่พี่น้อง มันคือตัวแม่นะ ตัวแม่มันสิใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้
รู้จักอยู่มันหักบ่เห็นเขียดมันหักบ่เห็น
รู้จักแล้วบ่เขียดนะ เพิ่นรู้จักเขียดบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยตาเขียด
มันบ่จักจนเมื่อสิฮอดเฮือนแล้วยังบ่จักตาเขียด
โพดโพดเนาะ ได้เขียดว่ามันสิบตัวนี่บ่จักเขียดอยู่หั่นล่ะ
ไป ได้แต่ละอย่าง
สองคนเยือง จนบ่ท้อ
ของคนได้หาโต
จนบ่ทนทั่วกันก้นของพี่น้องเอ้ย ประมาณเช้าโตนะพี่น้องแต่มันตัวน้อยพี่น้องเอ้ย เราก็จะเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดส่ง บ่าวพรบ้านนาเด้อพี่น้องกดกระดิ่งติดตามเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสบายดี